ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Vanguards นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว Sasuke EVO นะครับทุกคน นี่เลย นี่นะครับ Sasuke EVO นะ อ่า เป็นร่าง Storm นะครับทุกคน โอเคนะครับ ไป เดี๋ยวเราให้ดู passive กันก่อนนะครับนะ passive ของ Sasuke นะครับ ก่อน EVO นะครับ จะเป็น Way of the Snake นะครับ จะเพิ่ม damage สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าโจมตีมอน อ่า ที่มอนตัวเดิมนะครับ ก็คือตีไปครั้งแรกนะครับ แล้วก็ตีอีกครั้งหนึ่งนะครับ Sasuke จะเพิ่ม damage สองเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะ แล้วก็ passive หลัง EVO นะครับ Lightning Power Assault นะครับ จะเป็นการ stun มอนนะครับ แล้วก็ขณะที่มอนโดน stun อยู่นะครับ จะทำ damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะ ก็คือทำ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดว่ามอนตัวนั้นอ่ะโดน stun อยู่นะครับ แล้วก็ Sasuke ตีอีกทีหนึ่ง damage จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค ไปนะครับ อ่ะ ส่วน stat นะครับก็เป็น B หมดนะครับ อ่ะ ดาวยังไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็ buff ก็ไม่มีนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง อืม น่าจะเป็นตัว support ที่อ่าค่อนข้างที่จะโอเคนิดนึงนะครับ อ่ะ อาจจะไม่ได้เก่งมากนะครับสำหรับ Sasuke นะ เพราะว่าเป็นตัว support นะครับ รู้จัก passive แล้วโอเคนะครับ ไป เดี๋ยวเราวางเลยนะครับสำหรับ Sasuke โตะนี่นะครับ ใช้เงินวาง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ นี่ อ่ะ วางไปแล้ว ฝากตังก่อนเลยจังหวะนี้ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ ให้ดูท่าโจมตีนะครับ จะเป็นชิโดริ นี่ นี่นะครับทุกคน อ่า อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนี่ อ่ะ เห็นไหม มันจะขึ้นสถานะ stun บนหัวนะครับ เดี๋ยวให้ดู อ่ะ อ่า โอเค เดี๋ยวฟาร์มตังสักครู่นะครับ อ่ะ โอเค นี่เห็นป่ะ มันจะขึ้นสถานะ stun นะครับ นี่เป็นสายฟ้าแบบเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยว อ่ะ นี่ อ่า อืมนี่เห็นไหมทุกคนมันจะเป็นสายฟ้าเมื่อกี้นะครับ เออ มอนมันจะ stun นะครับ แต่ว่ามันจะ stun แป๊บเดียวนะ เออ ฟาร์มต่างสักครู่นะครับทุกคน นี่ อ่ะอืมอ่ะ แล้วก็ Sasuke นะครับ วางได้ทั้งหมดสี่ตัวเลยนะครับ การบ้านไว้ก่อน แตก โอเค เหมือน passive แรกมันจะไม่ทำงานนะ ไอเพิ่ม damage สองเปอร์เซ็นต์เนี่ย อืม มันค่อนข้างที่จะใช้ยากนิดหนึ่งนะครับ อืม คือต้องเอาไปใช้กับบอสอะ ถ้าใช้จริงๆอะ โอเค เดี๋ยวผมทำการวางการบ้านก่อน เดี๋ยวหลุด โอเคปะเดี๋ยวเรามาเริ่มอัพกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ ขั้นแรกนะครับ ใช้เงิน หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ และ damage จะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ห้าจุดเจ็ด วิโจมตีหนึ่งทีนะครับ ระยะเพิ่มเป็น สิบแปดจุดเก้า นะครับ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ อ่า ใช้เงิน สองพัน นะครับ และ damage จะเป็น สามพันสี่ร้อย นะครับ แปดจุดห้า วิโจมตีหนึ่งที ระยะ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็แอนิเมชันใหม่ ชิโดริ ราเมน นี่ อ่า จะกระโดดทุบไปอย่างนี้เลยนะครับ อืม ให้ดูใหม่ นี่อ่ะ ดูกันชัดๆนะครับ นี่ อ่า โอเค ครับ อ่ะ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน สองพันแปดร้อย นะครับ และ damage จะเป็น สามพันแปดร้อยสามสิบ นะครับ แปดจุดหนึ่ง วิโจมตีหนึ่งที ระยะ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน สามพันสี่ร้อย นะครับ damage จะเป็น สี่พันสองร้อยห้าสิบ นะครับ แปดจุดหนึ่ง วิเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ระยะเพิ่มเป็น แปดสิบห้าจุดสอง นะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน สี่พันเก้าร้อย นะครับ damage จะเป็น สี่พันสี่ร้อยหกสิบ นะครับ อ่า เจ็ดจุดหก วิโจมตีหนึ่งทีนะครับ ระยะเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ แล้วก็แอนิเมชันใหม่นะครับ นี่ อ่า จะเป็นชิโดริสีดำนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวให้ดูนะครับ ทุกคน จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ เป็นชิโดริสีดำนะครับ ค่อนข้างจะเท่นะครับ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน หกพัน นะครับ damage จะเป็น สี่พันหกร้อยแปดสิบ นะครับ เจ็ดจุดหก วิเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ระยะเป็น ยี่สิบแปดจุดสี่ นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน หกพันห้าร้อย นะครับ damage จะเป็น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ อ่า เจ็ดจุดหนึ่ง วิโจมตีหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ระยะเป็น สามสิบจุดห้า นะครับ โอเค นะ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน เจ็ดพันสองร้อย นะครับ damage จะเป็น ห้าพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง วิโจมตีนะครับ แล้วก็ระยะเป็น สามสิบสามจุดเจ็ด นะครับ อ่า โอเค ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ damage จะเป็น ห้าพันหกร้อยสามสิบ นะครับ อ่า แล้วก็ ระยะเวลาเนี่ยเหลือ หกจุดหก นะครับ แล้วก็ระยะเพิ่มเป็น สามสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ อืม โอเค ค่าอ่าขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน แปดพันสามร้อย นะครับ damage จะเป็น แปดพันแปดสิบ นะครับอ่าระยะเวลาจะเพิ่มเป็น เจ็ดจุดหก นะครับ แล้วก็ระยะเนี่ยเพิ่มเป็น สี่สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็แอนิเมชันใหม่ นี่ อ่าชิโดริสไตล์นะครับ จะเป็น จะเป็นแบบสายฟ้าแบบเมฆสายฟ้าแล้วก็ช็อตลงมานะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นี่แบบนี้เลยนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวนะ ข้างหลังหลุดไปไกลแล้ว ผมต้องไอ้กันบ้านก่อน โอเค มา อัพกันต่อนะครับ อ่ะ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน เก้าพัน นะครับ และเมจจะเป็น แปดพันเจ็ดร้อยสิบ นะครับ แล้วก็ระยะเวลาโจมตีเนี่ยเท่าเดิมนะครับ ส่วนระยะเนี่ยเพิ่มเป็น สี่สิบห้าจุดสาม นะครับ โอเค อ่ะ สำหรับ Sasuke นะครับ อ่า อัพทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ด ขั้นนะครับ ใช้เงินถูกนะครับ อ่ะ แล้วก็ถามว่าเก่งไหมนะครับ ค่อนข้างที่จะไม่เก่งเลยนะครับ อ่า เพราะเป็นตัว support นะครับ แถมตีนานนะครับ แต่ระยะเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลนะครับ อ่า damage ไม่มีนะ อืม อ่า แต่เอามา stun ได้อยู่นะครับ แบบว่าวางเฉยๆเนี่ยให้มันตีแล้ว stun ไปนะครับ เออ เออ ถ้าแบบนั้นนะได้อยู่นะครับ อืม แต่ถ้าเอามาเล่นจริงๆเนี่ย ผมคิดว่าตัวอื่นมันดีกว่านะครับ ที่เป็นตัว support นะ ไม่ว่าจะเป็นคอโคไดกับคิรัวนะครับ เออ ไอสองตัวนั้นค่อนข้างที่จะดีกว่านะ เออ นะครับ โดยรวมแล้ว Sasuke เนี่ยค่อนข้างที่จะกากนะครับ อืม ต่อให้มี buff ดีแค่ไหนก็กากอยู่ดีนะครับ อืม เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวทำ damage นะครับ แต่มันเป็นตัว support นะ เออ นะครับ อืม แล้วก็มันไอ้ passive stun เนี่ย ถามว่ามันดีไหม มันก็มัน stun ได้แป๊บเดียวอะครับทุกคน มันไม่ได้ stun นานอะไรขนาดนั้นนะ เออ ถ้าเล่นเนี่ยเราไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับ ที่มัน passive เก่งๆนะครับ นะ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ มีประมาณเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ